สวัสดีค่ะเหมือนเดิมทราย
สวัสดีค่ะ
mhunoiii นะคะ
นี่ Minipandaz นะคะ
ค่ะ วันนี้เรามา โอ้โห เต็ม
เต็มจ้ะ
เต็มเพิ่งถ่าย How to กันเสร็จค่ะ แล้วก็เห็นระหว่างที่ถ่ายมีคนคอมเมนต์เข้ามาว่า เอ้ยอยากเห็นแปรงแต่งหน้า
อืม
ซึ่งวันนี้นี่เอามาชุดนี่ขนาดชุดย่อยของนี้ประมาณชุดเต็มของทราย
ชุดย่อยชุดย่อย
นิชาเธอเป็นคนที่มีแปรงแต่งหน้า
เยอะ
เยอะมาก
มาก เยอะมาก
ส่วนอันนี้มีน้อยมาก
อืม
ใช้แปรงน้อยจริงๆ แล้วก็ไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยไม่ค่อยสรรหาที่จะซื้อแปรงอะ
ปกติทรายจะชอบแต่งตาด้วยแบบใช้นิ้วใช้สปองจ์
เออใช้นิ้วหรือบางทีก็ใช้อะไรง่ายๆที่มีอ่ะก็จะไม่ค่อยรู้สึกว่าต้องหาอะไรมาใช้แต่งหน้าไงเพราะฉะนั้นอุปกรณ์แต่งหน้าหลายคนถามมาหลายทีแล้วว่าเมื่อไหร่จะรีวิวแปรงคือมันมันเป็นแปรงแถมบ้าง
อืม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  อืม
<laughs> เป็นแปรงอะไรบ้างก็ไม่รู้
เฮ้ย แปรงแถมบางยี่ห้อมันดีนะ
อ๋อก็เลยแบบ
เออ
ไม่รู้จะเอามารีวิวไงดีวะก็ได้แถมมาอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาดูก่อนแปรงอ่ะอันแรกแปรงที่สำหรับทรายนะแปรงที่จำเป็นที่สุดคือแปรงปัดแป้ง
อืม ถูกค่ะ
ยังไงก็ต้องมี
ต้องเลือกที่ดีด้วยนะ
ใช่
เออ ต้องเลือกที่ดีด้วยเพราะว่าแปรงปัดแป้งนี่ค่อนข้างสำคัญเลย
มันสัมผัสกับหน้าโดยตรงอะแล้วยังไงก็ต้องใช้อะเพราะว่าอย่างทรายจะเป็นคนแต่งหน้าจะไม่ชอบใช้พัฟ
อืมใช่ อืม
มันหนา
มันหนา
การใช้แปรงอะมันเบากว่าอะตอนนี้ปัจจุบันที่ใช้อยู่ลอกหมดแล้วอะ
อืม
ของอันนี้ของเขาคือของโลล่านะคะ
อือหือ
โลล่าอันนี้เป็นขนสังเคราะห์มันก็แข็งไหม ก็ไม่เป็นขนสังเคราะห์ที่ค่อนข้างนิ่มที่ชอบคือพุ่มมันเป็นแบบพุ่มกลมอะปัดแล้วมันไวดีมันได้พื้นที่ทั่วหน้า
ไม่นะอืม อืม แปรงแป้งนี่มีเยอะมาก
แต่วันนี้เธอเอา
แต่วันนี้เอาแบบไซส์แบบจิ๋วมา ซึ่งไม่ใช่จริงๆก็ไม่ใช่แปรง
นี่นี่เรียกใส่จิ๋ว
เออใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นปุ้ม
จิ๋วจิ๋วจังเลย
ขนาดนั้นนะ
อ่ะเห็นปะทรงไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ
จะเป็นอันนี้เป็นกลมแบบบานออกอันนี้จะ
ใช่ อันนี้จะจิ๋วจริงๆนี่จะมีอันที่เป็นปุ้มเหมือนกัน
เรียวเข้าอ่า เคยเห็นของนี้ที่แบบ
ปุ้มใหญ่มากค่ะ
นางใหญ่มากใหญ่กว่านี้มากอ่าเพราะฉะนั้นแปรงปัดแป้งก็ถ้าสำหรับเราจะชอบที่มันนิ่มหน่อย
อืม อืม อันนี้ก็นี่เหมือนกัน Real Technique นะคะ
อืม
Real Technique
จ้าอันนี้ โลล่าโอเคต่อ
อืม
ทางแป้งแล้วอะไรดีอะ
แปรง
รองพื้นไหมที่ทารองอุปกรณ์ทารองพื้น
อุ๊ยตายแล้วอุปกรณ์รองพื้นไม่ใช่ไม่ใช่เอามานะคะ
วันนี้นิชาไม่ได้เอามาอ่ะ
อืมแต่นี่มีอันนี้ นี่มีอันนี้ นี่อันเดียวกัน
อืมซิกมาอันเดียวกันนะคะอ่านิชาพูดสิ่งนี้สิ่งเดียวกัน
ซิกมาเดียวกัน อ่ะฮะซิกมา ซิกมานะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น flat top คาบุกิ
อืมปลายมันจะเป็นปลายตัดแบบเนี้ย
ปลายมันจะเป็นปลายตัดแบบนี้ลง
ใช้
ลง คือจริงๆ ตัว synthetic อันนี้นี่มีนี่นี่มีทุกทุกไซส์เลย
มีครบมาก
ใช่แบบหัวโค้ง หัวกลม หัวแหลม หัวอะไรนี่มีหมดเลย ตัวเนี้ย
จะบอกว่าอันนี้ได้ฟรี ใครมันส่งมาให้นี่แหละ
ซิกมาซิกมาที่นี้ได้ฟรีมันเป็นอายแชโดว์
ไม่เคย นี่ฉันไม่เคยซื้อแปรงซิกมามันส่งมา เป็นคนไม่ซื้อแปรงอ่ะ
นะจ๊ะใช้ดีมากตัวนี้แนะนำเลยว่า ถ้าสมมติว่าอยากจะมี
มันแน่นอันนี้อันนี้โดนไดหงิก
อืมอืม อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้วเห็นไหมเห็นไหม
จะไปอวดเขาทำไมเล่าเห็นไหมเห็นไหมประจานฉันทำไม
เออ โอเค อ๋อโดนไดอ๋ออ๋อโอเค
เออก็คือขนที่มันเป็นสังเคราะห์โดนความร้อนไม่ได้
อืมอืม ใช่เพราะว่ามันจะแบบมันเป็นพลาสติกอ่า
มันเป็นพลาสติกอ่ะมันก็หงิกนั่นแหละนั่นอย่างที่เห็นนั่นแหละไม่ต้องไปอวดเขาเก็บไว้
อืมอืม อืมอืมอ๋อโอเคเฮ้ยแต่ตัวนี้ใช้ดีนะใช้ดีมาก
อ่ะแล้วก็ ตัวนี้มันให้ลุคที่แน่นนะ
ใช่ใช่
คือจุดไหนอยากปกปิดก็บัฟ
บัฟเข้าไป
บัฟย้ำเข้าไปแน่นมากแต่ถ้าอยากได้ลุคที่บางกว่าแปรงแบบแบนอะบางกว่าแบบแบนก็คือจะใช้วิธีการป้ายออกป้ายป้ายป้ายออกสิ่งที่เหลือติดผิวจะน้อยน้อยกว่าการใช้มืออีก
ใช่อืม อืม อืม อืม
โดยอันนี้ก็ได้ฟรีมาจาก อี ทู ดี
เฮ้ยแป้งอีแป้งอีตูดี้ดีมาก
<laughs> มันแถมมัน มันมันมากับบี บี มันมากับ
ใช่แป้ง
บี บี รุ่น รุ่นรุ่นรุ่นก่อนๆอะนานแล้วอะโอ้
เก่าๆนะ โอ้เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่เป็นแบบว่าซื้อซื้อซื้ออีทูดี้ทีไรนะจะได้แบบว่าจะได้ยอดถึงขั้นแบบได้แปรงทุกทีเลยแปรงดีมาก
แล้วใส่ชอบมาก ไม่ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องยอดได้แปลงนะอันนี้มันได้มันขายพร้อมกับ
อ๋ออ๋อ
บีบี หรืออะไรสักอย่างซึ่ง
เออเออเออ
จำไม่ได้แต่รู้ว่าได้อันนี้ได้มาจากอย่างอื่นไม่ซื้อเป็นคนไม่ซื้อไงอันนี้ซื้อเอง
เออฮะ อืมอืม อืม
อันนี้ซื้อเองเป็นนานๆทีจะซื้อเองสักชิ้นหนึ่งอันนี้ของชู
อันนี้คือ อ่ะฮะ
ชูเป็น synthetic fiber เหมือนกันเบอร์สิบสี่ก็ใช้ลงรองพื้นเหมือนกันเป็นลักษณะปลายแบนๆแบบนี้ค่ะ
อืมอืม อืม
เป็นขนเหมือนกันขนเหมือนกับพวกนี้แหละแต่ว่าอันเล็กก็เอาไว้เก็บตามแบบร่องจมูกจมูกแต่ถ้าถามว่าปกติใช้ไหมปกติใช้นี่
อืมอืม เหมือนกันค่ะ
<laughs> จะบอกว่าเรามีอุปกรณ์ลงรองพื้นที่มันเยี่ยมที่สุดแล้วอ่ะเพราะว่า
ใช่ ใช่จริงๆไม่ต้องลงรองพื้นอย่างเดียวด้วยลงอายแชโดว์ลงอะไรเงี้ยคือใช้นิ้วได้หมดูเลยแล้วมันจะให้มันจะให้ลุคลุคแบบที่มัน
ถูก ถ ก ก็เลยไม่ค่อย
ยังไงอะ
แปลว่ามืออะหนาได้บางได้
ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแล้วมันมันจะลงรองพื้นลงบีบีได้ดีด้วยนะเพราะว่าเพราะว่ามันจะมีอุณหภูมิของร่างกายที่มันจะไป
เนียนกว่า มันจะอุ่นๆมันจะ warm เนื้อทุกอย่างให้สวยขึ้น
อ่าใช่ มันจะไป warm เนื้อ อืม
ก็เลยไม่ค่อยอยากรีวิวแปรงเพราะรู้สึกว่าใช้แปรงน้อยกว่าใช้มือไง
อ๋อ
ถ้ารีวิวมืออ่านนิ้วชี้นะคะเราจะทำอะไรดีกว่าไหม
ฉันไม่เลยฉันมีแปรงเยอะ แต่ฉันก็ใช้นิ้วเดี๋ยวนี้ฉันก็ใช้ใช้นิ้วทัชเอา
เยอะมากอะ เยอะ เยอะมากอะต่อมาขออะแปรง brush เราเอาที่ผิวหน้าให้เสร็จกัน
a brush
brush อ่าเห็นไหมดีจังเลยเราพกกันมาคนละทรงมันจะได้ดูว่ามันต่างกันยังไงของทรายจะเป็นแบบพุ่มแล้วก็
yeah มีโดเป็นโดมโดมขึ้นไปอ่ะแต่ของนี้มันจะเป็นพุ่มบานบาน
อ่าลู่เข้าของนี้จะเป็นแบบพุ่มบานออก
อืม
อืม โอเคก็ถ้าแบบเนี้ยคือปัดแล้วมันจะ control พื้นที่ได้เล็ก
อืม
อืมมันจะ
อันนี้ยี่ห้ออะไร
อันนี้อ้าวไม่มีเขียน
ไม่มียี่ห้อ <laughs> อ๋ออ๋อเหรออ๋อ
มีสิเดี๋ยวสิชื่อยี่ห้ออะไรวะ มามาจิปะวะ ที่ซื้อที่ประตูน้ำใช้ดีมากเป็นร้านเลยอยู่ชั้นสามแพลตินัม
อืม เหมือนนี้เคยเห็นทรายลงรูปไปแล้ว
ซอยซอยนาทานเก้าใช่
เออ
เดี๋ยวนะมันจะชื่อว่าไม่แน่ใจมาแมจิกมั้ง
ในใน Fanpage
M A G I แล้วก็ Q U E
Magic อ่า
เออจะเป็นสะกดสไตล์ของเขาจะบอกว่าแปรงร้านนี้ใช้ดีมากแล้วก็ราคาอยู่ที่แบบอันนี้ประมาณสามสี่ร้อยอะ
อ่าฮะ เหรอ เฮ้ยเลิศอ่ะ
จับขนดิ
อ้ายนุ่มมาก
นุ่มมากเป็นขนแพะ
อ๋อ
เป็นแปรงขนแพะคือแปรงร้านเนี้ยใช่บอกเลยว่าโหซื้อมาหลายอันแล้วว่าถูกแล้วก็ใช้ดีเป็นร้านที่ฉันยอมเสียเงินอะ
อืม อ่ะฮะ ของนี้มันเป็นอิคุนะคะ
เออปลายมันจะเป็นพุ่มแบบบานออกนิดนึงอย่างเงี้ยใส่ชอบนะ
ปานออกใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็นิ่มเหมือนกันตัวนี้ได้ได้มาจากกล่อง Vanity Trove
โกนเลยเป็นกล่องที่โวยวายไปว่าไม่ได้เป็นกล่องที่อัดคลิปแล้วใส่ก็บอกมันไม่ทำไมไม่ได้แปรงอะ
เออใช่ใช่ใช่ ใช่แต่มันนิ่มมากมันใช้ดีมากจริง
หูโกรธมากอะไม่ได้อะ
แต่ได้เป็นอะไรนะเป็นพวกกันแดดเหรอหรืออะไร
จะเอาอันนี้
เอานะ
นะแต่ก็ลักษณะบัตรต่างกันมันก็จะให้ลุกบัตรอย่างเงี้ยมันจะได้บัตรที่เน้นสีชัดอย่างของนี้มันจะเป็นฟุ้งแล้วก็นัว
อืม ฟุ้ง นัว
อืมแต่ซึ่งฉันก็มีอันอื่นที่ฟุ้งนัวกว่านี้แต่อันที่ใช้ประจำจริงๆนะคืออันเนี้ย
อือหือ
มัน control เอาเล็กเอาใหญ่ก็ปัดเพิ่มเอา
อืมเธอมีไอ้นี่หรือเปล่าวะแปรง
อืม
shading
แปรง shading อ่ะอูทุกวันนี้ใช้อันนี้เลยแหละ
ฮะ
ใช้อันนี้เฉดอ่ะ
คือคืออะไรอะยี่ห้ออะไรอะ
มันคือแปรงแป้งของแมจิกนั่นแหละนี่ไงนี่ไงมีตัวสะกดแล้วนี่ไงเจอแล้วตัวสะกดที่บอกว่าร้านอยู่แพลตินัมชั้นสามนะจ๊ะเลิศเลิศเป็นแปรงขนแพะที่ขนนิ่มแล้วก็แสดงว่ามันไม่ค่อยมีกลิ่นขนสัตว์
อ๋อ อ๋ออ๋อ Magic เฮ้ยปกติขนแพ้นี่แบบกลิ่นแรง้มากนะ
โอ ยแต่ว่าอันเนี้ยเห็นปะโอเคมากจริงๆมันคือแปรงแป้งเบอร์อะไรวะ
จริงจริง อืมอืมอืม
เอ็ม ห้าศูนย์หนึ่ง M M ห้าร้อยหนึ่ง
อืมอืมอืม
คือมันเป็นแปรงแปะซื้อมาจะใช้ปัดแป้งแต่ด้วยความที่มันเป็นทรงแบบแบนอะ
เอ็มร้อยห้าสิบหรือเปล่า อืม
ใส่ปัดแป้งแล้วใส่ไม่ค่อยชอบอะ
อ๋อฮะ
เออแล้วพอเอามาปัด shading ตรงเนี้ยโอ้เลิศ
อืม
คือนึกออกปะป้ายนิดเดียวอ๋อเฉดเสร็จแล้วฉันเฉดจบแล้วสองปัด
อ๋อ
เออก็คือเราเอาเฉดเก็บแต่ว่ามันจะได้การเฉดที่แบบ นัวนะ
อืม
คือมันจะไม่คมเพราะว่าปลายมันใหญ่
เออเออเออใช่ปลามันใหญ่
สังเกตเอาง่ายๆค่ะแปรงปลายใหญ่ปัดแล้วมันจะฟุ้ง
อืม
อืม
ใช่
อยากจะได้แบบปัดชัดๆคมๆเลือกแปรงให้เล็กลง
ใช่มันจะเป็นปุ้มๆอะไรเงี้ย
อืม นะอันนี้คือแปรงแป้งแหละที่เอาแต่เอามาใช้ปัด shading
ใช่ของนี้ก็เป็น Sigma นะคะตัวนี้เป็น Angle Brush ปลายแบบว่าตัด
ปลายเฉียง
ปลายเฉียงใช่
มันก็จะเข้าตรงนี้ใช่ไหมอะ
ใช่ Angle Top Kabuki ใช่มันจะเข้าแบบเข้ากันรูปหน้าพอดีตึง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 
มันจะเข้ากรอบพอดีเอออันนี้เอาใหญ่ๆเอาจบๆทีเดียวจบ
ตึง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 อ่ะหืม
นะ
นะดูสิใช้จนขนเป็นสีน้ำตาลหมดแล้วนะ
อ่ะ แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้จมูก
จมูกนี่คืออัพดัง
เราทุกคนต้องมีจมูกนะคะจมูกการใช้แป้งก็สำคัญของทรายจะใช้อันนี้เป็นแป้งของ Cover Mark ได้แถมมาตอนสมัยหัดแต่งหน้าซื้อเครื่องสำอางครั้งแรกในชีวิตแล้วมันแถมมา
อ
เมื่อประมาณสักเจ็ดแปดเจ็ดปีที่แล้ว
ืม
นานมากอะขนก็เป็นขนอะไรก็ไม่รู้นิ่มมาก
แต่นิ่มๆใช่ใช่
นิ่มมากใช้ดีมากแล้วเขาบอกว่าคิดดูดิเจ็ดปีไม่ร่วงเลย
โอ้
เออซึ่งก็ไปหาไม่รู้จะหาซื้อยังไงมันแถมอะแถมมากับกล่องเครื่องสำอางสมัยนั้นหัดซื้อไม่รู้จะใช้อะไรซื้อเข้ามาใช้แบรนด์แรก
amazing อ่าโอ้โหเริ่มด้วย cover mark จ้า โอ้เรื่อง
ไม่ มันมาเป็นกล่อง
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อเลย
มีรองพื้น มีแป้ง มีอายแชโดว์ มีครบเลยซื้อมาแบบกะว่าครบ
อื ม
แต่งเป็นไหมไม่รู้
ไม่เป็น
อ่ะ วิธีการเฉดของเราก็เนี่ย ของทรายอ่ะ มันดูมันเยอะ มันใหญ่กว่าแปรงทั่ว
อืมใช่
ใหญ่กว่าแปรงนี้เยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่อันนี้ของนี้นะ
เทียบกับของนี้ดิ คนละไซส์เลยอ่ะเห็นปะ
อือฮะ
ของทรายอ่ะทรายชอบให้ชอบเฉดแบบฟุ้งๆทรายก็จะเนี่ย บีบให้มันแบนนิดนึงอ่ะ
อืม
แล้วก็เข้าไป แล้วก็ปัดให้มันฟุ้งๆ
อืม
อืม แต่ของนี้จะชอบคมๆ
ของนี้ก็เป็น angle อีกตัวหนึ่งนะคะของของ Sigma เหมือนกันแต่ว่า
เธอมาขายของให้ซิกมาหรือเปล่า
มันจะเป็นปลายตัด ใช้ Sigma เยอะมากใช้ Sigma มือเออเยอะแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็จะเป็นปลายตัดเหมือนกันแต่ว่าคือเนี้ยเป็นคนที่
<laughs> ใช้เยอะมาก
shading จมูกหนัก หนักกว่าไซเยอะ
มาก มากอ่ะนางโอ้โห
เยอะ ใช้ใช้ shading นี่คือแบบตัวไหนที่มันมาแบบนัวๆฟุ้งๆไม่จ้ะไม่ติดรู้สึกแบบไม่
เออ เว้ย นิชามาใช้ที่ห้องใส่จะชอบใช้ตัวนัวๆไงเป็นคนแต่งหน้าขอนัวๆ
อืม อืม
ไอ้นี่ถู ไม่ออก
ไม่ออก
ใช่ไม่ออก ออกนี่ออกเนี่ยเขาปัดเนี่ยมันออกแล้วเนี่ย
ไม่ออก ไม่ออก <laughs> แล้วนี่ก็จะใช้แปรงหัวเล็กเพราะว่ามันจะจิกเนื้ออายแชโดว์ได้เยอะนะคะแล้วก็เวลาปัดมันก็จะแบบ
เห็นไหม เราก็คอนเซปต์เดิม
อืม
อยากชัดก็เอาเล็ก
ใช่
อยากให้มันนัวก็เอาใหญ่นะ
อืม
วิธีการแต่งหน้าง่ายนิดเดียว ที่เหลือมันก็จะเป็นแปรงกระจุงกระจิงอะ
อืม แปรงคิ้วเธอล่ะ
อ่ะแปรงคิ้วในดวงใจใช้มาแล้ว
ใช่เธอเขียนคิ้วเก่ง
เป็นคนที่เขียนคิ้วแล้วทุกคนถามว่าใช้แปรงอะไร เอาเฮ้ยไม่ได้เอามาเธอขายของเธอไปก่อนนะ
อ๋อแปรงคิ้วของนี้นะคะอันนี้อันนี้
เดินไปหาก่อนอยู่ไหนวะ
ฮึ
โทรศัพท์
อ๋อโทรศัพท์ อันนี้เป็นแปรงที่นี้ได้มาจาก
เออเสียบ
Tingle อ่ะ
ทิงเกิลอ๋อตอนที่นี่ไปแว็กคิ้ว
ใช่ที่ทิ้งตอนที่แบบว่าไปแว็กคิ้วนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเป็น palette เขียนคิ้วให้แล้วก็จะมีแปรงตัวนี้มาให้ตัวเนี้ยใช้ตัวเนี้ย
อืม เอ้ยดีอ่ะอีกด้านเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ
ใช่เป็นแบบว่าหัวตัดเล็กๆแล้วก็เอาไว้เขียนแล้วอีกฝั่งก็เป็น
เอาไว้ปัด
เป็นไว้ปัด
อ่ะอันนี้แยกล่างมา
อืม
เออดีอย่างนั้นมีอันในอันเดียวอ่ะ
อือหือ
อันนี้คือแยกล่างนะคะแปรงคิ้วที่ใส่ใช้มาตลอดใช้มาเยอะมากแล้วก็คือของ
อืม
อี ทู ดี
อือหือ
อันไม่กี่บาทเองใช้ดีมากแต่ว่าหลายคนเคยมีคนซื้อตามแล้วก็บอกว่าขนมันนิ่มไปคือใส่ใส่จะชอบเขียนคิ้วแบบให้มันฟุ้งอะ
ไหนลองดู
จะไม่ชอบ เห็นปะ
อ๋ออ๋อเออ
จะไม่ชอบให้มันขึ้นคมเพราะฉะนั้นแปรงที่นิ่มอะเวลาปัดอะมันจะเกิดความฟุ้งของเส้นได้สวยกว่าก็แล้วแต่สไตล์ว่าใครชอบแบบไหนถ้าใครชอบให้แบบเขียนคิ้วคมๆก็เลือกแปรงที่แข็งหน่อยแต่ถ้าสำหรับทรายที่หนึ่งในดวงใจที่ใช้มาก็คือ
อืม
อี ทู ดี House นะคะอันนี้ค่ะแล้วก็แปรงปัดนะคะก็ซื้อได้ทั่วไปอันนี้ก็จำไม่ได้ซื้อคงน่าจะตลาดนัดมั้งสิบยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้
อืม กล้องเธอโฟกัสแต่หน้าฉันหน้าฉันใหญ่ใช่ไหม
<laughs> บ้ามันจับหน้าเราก็เนี่ยค่ะเอาไว้ปัดหลังที่เขียนเสร็จ
อือหือ
ที่เหลือก็อะไรล่ะแปรงแต่งตา
แต่งตามีกี่อัน
เอาจริงๆก็มีอยู่แค่นี้แหละ
จริงๆแต่งตาก็ใช้นิ้วได้เนาะ
ใช่ถ้าถามจริงๆถ้าอย่างนี้มานี่ก็จะเห็นว่าทรายก็เอานิ้วถูๆแล้วเธอจะแต่ก็มีแปรงฉันก็มีแต่งตา
อืม ใช่ อ่ะ อ่ะฮะของนี้
นี่ชุดเล็กใช่ไหมสามอันนะชุดเล็กของเธอ
ชุดเล็กค่ะชุดเล็กติ๊งติ๊ง
อ่ะอันนี้ของทรายเนี่ยคือทั้งหมดของทรายกับชุดเล็กของนี้
อ่ะฮะ
เป็นคนมีอยู่แค่นี้แหละนะ
เออ ซึ่งก็คือ Sigma นี่ไม่ใช่เซต
ควรจะได้ค่าควรจะได้ค่าคอมมิชชั่น
นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่เซตหลักแล้วนะ คือนี่ซื้อเซตใหญ่มาเซตหนึ่งเป็นสีชมพู และอันนี้คือเป็นตัวเสริมที่นี่ซื้อมาเพิ่ม
นางเยอะ นางเยอะจริงๆ
อ่าขอพูดก่อนละกัน ก็นี่ก็จะมีหัวแบบ fluffy นะคะ อันนี้ เธอช่วยบังให้ฉันหน่อยสิอ่ะ เออ อันนี้นะคะ fluffy brush นะคะ เอาไว้ blend ให้แบบทุกอย่างมันฟุ้ง
ใกล้ๆได้เลยเออ
อ่ะ ให้ทุกอย่างมันฟุ้ง
ชัดเจน
ส่วนตัวเนี้ยเป็น blending brush เอาไว้ลงสีที่เป็นสีหลักๆ ที่แบบว่าเราต้องการให้เห็นสีชัดเจน แล้วก็อันเนี้ยเอาไว้ลงสำหรับเฉพาะจุดที่มันจะเป็นแบบจุดเล็กๆ ที่เราแบบว่าช่วงหางตาช่วงอะไรเงี้ยนี่จะใช้สามตัวนี้เป็นหลัก
อืม
อืม
มา
อ่ะ
ทำไมของฉันไม่หน้าตาเหมือนกันหมดเลย <laughs> เป็นคนไม่ค่อยใช้แปรงไง
ไม่รู้อ่ะ อ่ะ เธอจิ้มได้เลย
ก็ ถ้าอย่างของทรายนะ ก็จะเป็น
อืม
เอ
อืม
อย่างแปรงไปตัดนี่ก็ใช้แปรงคิ้ว บางทีเราไว้เขียนขอบตา บางทีใช้แค่อายแชโดว์ blend ขอบตาไปเลยใช่
อ่าอ่าเขียนขอบตาอืม
ก็จะมีแปรงปลายตัดหนึ่งอัน ไม่ใช้ปนกับแปรงคิ้ว ไม่งั้นเดี๋ยวสีมันปนกัน
ไง
ต่อมาใช้ชอบเป็นแปรงเนี่ย ปลายแบนๆแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าขน เนี่ย ข้างๆจะดูแบนๆ แล้วก็ขนแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเอาไว้ทานั่นแหละ
อ่าฮะ
อันนี้ถ้าจะไว้คัดเบ้าจะใช้อันนี้
เป็นเฉียงเฉียง
จะเป็นแปรงเฉียงใช่
อืม
เอาไว้แตะแล้วก็แบบเกลี่ยกลับมาได้อย่างนี้เลย
อืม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 
อ่าปลายเฉียง แล้วก็อีกอันก็คือเฉียงใหญ่ เฉียงเหมือนกันเป็นฟุ้งๆก็เป็นฟุ้งใหญ่ใหญ่กว่าเอาไว้
อืม
blend ไอ้ที่คัดเบ้าให้มันฟุ้ง
อื
แค่นี้แหละที่เหลือใช้นิ้วทา
ม อืมอืม
หรือไม่ก็ใช้ทิปฟองน้ำที่มันแถมมา
โอ้ยฟองน้ำนี่ใช้ไม่ค่อยเป็นอ่ะ
ทาทา
จริง
มันเหมาะกับเนื้ออายแชโดว์บางประเภททิปฟองน้ำถ้า ทิปฟองน้ำอยากแตะแล้วทาไปทามา มันจะไม่ติดอายแชโดว์เลย
เออเออเออใช่
ให้ป้ายเนื้อขึ้นมาแล้ว tap
อืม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 
อืม จะเกาะกว่า
อืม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 
อืม แต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ว่าติดสุดนะ นิ้ว เพราะว่าอย่างที่บอกนิ้วเรามีน้ำมันผิวอะ
อืม
มันทำให้อายแชโดว์ยิ่งอายแชโดว์ glitter สังเกตใช้แปรงทานะ ไม่ติดเลย
ใช่ใช่
ถูกใช้นิ้วทา
ใช้นิ้วจะติดกว่าเวลาสังเกตดูเวลาที่เราแบบว่าดูโปรหรือใครก็ตามที่แต่งหน้าถ้าเขาจะใช้
ที่สุด
glitter เขาจะใช้นิ้วแล้วก็ tap ลงไปจะไม่ถู
อืม อย่าถูนะ
ใช่ว่าถูมันจะร่วงออกหมดเลย
ถูก
จะต้อง
ถ้าเราอยากได้สีชัดอะ tap
อืม
อ่ะแล้วก็อันนี้มีแปรง liner อันนี้ของ Bobbi Brown นะจ๊ะ
ใช้ตัวนี้เหมือนกันค่ะ
เอ
ไม่ได้เอามา
เลิศอยู่ ข้อเสียอย่างเดียวนะ ตัวนี้กรีดดีปลายดีหางยาวมากคือถือกระจกปุ๊บ
ยาว
อ้าว เฮ้ย กระแทกกับกระจกทับ เอาเอา
ใช
เอาเอา
่
ต้อง ต้องเบียงอย่างนี้ ต้องเบียงอย่างนี้
อืมใช่ผางยาวไปนิดนึง
แต่ถามว่าแปรงเนื้อแปรงหน้าดีไหม เลิศมาก รู้สึกพันสองนะ ราคาสูงอยู่ แต่ถือว่า ซื้อมาอันนึงอะ
อืม
ทั้งชีวิต
ใช่ใช่
อ่ะ ที่เหลือเราก็ เราของแฟนก็จะมี แต่ว่านี้ก็มีอยู่แล้วล่ะ
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
แปรงพัด เอาไว้ปัดเศษ
อืม ปัดเศษอายแชโดว์อะไรก็ตามที่มัน
ก็คือแต่งมาร่วงๆ แล้วเอาเนี้ยแต่เพราะว่าถ้าเราเอาเนี่ยปัด
มันจะเป็นปื้ด
เกาะเลย อายแชโดว์สีดำปุ๊บปื้ดสวยเลยที่แต่งมาทั้งหมดจบกัน
แย่ อืม ฉันมีดอกไม้บนหัวด้วยนะ
เกี่ยวอะไรกับคลิป
ไม่เกี่ยว
เราล่ะที่เหลือแปรงลิปใช้ก็แปรงลิปก็ไม่ค่อยใช้อ่ะ
แปรงลิปแปรงลิปแปรงลิปเดี๋ยวนี้นึกก่อนนะของนี้ไม่ได้เอามาวันนี้แต่ว่านี่ใช่ของอะไรวะ
อันนี้อันจริงๆแล้วเป็นคนก็ทาลิปจากแท่งอ่ะ ไม่
เฮ้ยแต่ใช้ลิปแล้วแบบว่าถ้าสมมติว่าจะรีวิวอะใช้ใช้ใช้แปรงอะนี่ฉันชอบใช้แปรงนะ
เออนี่ทาทาปากขอบสวยไงใส่เป็นคนปากหนาจะไม่ทาตัดขอบ
ใช่เพราะว่าแบบ อืม นี่เป็นคนปากไม่มี
ไม่มีขอบ
ไม่มีขอบ
ใช่
แบบว่ามันไม่ใช่มนุษย์ผิดปกตินะคะหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าขอบปากจะแบบว่าเบลอๆอ่ะคือจะไม่คือวันนี้เป็นคนปากซีด
เออเออนี่ไง เห็นไหมของทรายมันจะขึ้นนี่ฉันมีสันครบ
อืม ของนี้มันจะแบบซีดแล้วนี้จะเป็นคนแบบจริงๆรูปปากนี้ไม่สวยคือรูปปากนี้จะแบบดูดิข้างบนนี้จะไม่มีรอยงุ้มเลย
นางมองแต่ข้อเสียตัวเอง
เธอกระดึบเข้ามา
มาดูดูดูด้วยกัน
ชัดๆหน่อย เนี่ยเห็นปะมันจะไม่มี
อืมของทรายเป็นนี่
เออของสายมันจะมีอยากของนี้จะไม่มี
มีอยาก เขาจะตกใจกับปากเลยไหมไกล
<laughs> เอาก็อยากให้เห็นชัดๆก็เลยแบบว่า
ก็คือถ้านี้ใช้แปรงเขียนมันจะคมสวยเห็นแล้วไปดูสวอตสีลิปของนิชาได้งามงด
ใช่ นี่สามารถ นี่สามารถวาดรูปปากตัวเองได้
ส่วนของทรายจะบอกเลยสวอตสีทุกอันไม่เคยทาจากทาจากแท่งทั้งหมด
อ๋อเหรอ
แล้วปากฉันก็คมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสวอตสีฉันก็คมโดยที่ทาจากคือทาจากแท่งใส่ก็อย่างนี้เลยอ่ะก็
อืม
เออ
อืม
เห็นปะขอบปากมันมันมีอยู่แล้วอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปทาจากแปรงให้มันคม
อืม
ขึ้นไปอีกมันจะดูคมไปกลัวปากจะบาดกล้องนะ
ใช่ ปากปัดกล้อง
ที่เหลือเราก็มีอะไรอ่ะอ่ะมีที่ดัดขนตานิชาก็ใช้เหมือนกัน
ฉันก็ใช้อันนี้ ไม่ได้เอามา
ของชูนะคะชูยาเอมุระแพงเวอร์
ใช่แต่ดีมาก
แต่ถามว่าดีไหม มันแล้วแต่เออที่ดัดขนตาบอกไม่ได้ว่าอะไรดีที่สุดเพราะว่ามันต้องดูว่ามันเข้ากับเบ้าตาเราไหมเผอิญว่าเบ้าตาหมวยๆอันนี้มันโอเคมากมันไม่โค้งมากเกินไป
ใช่ใช่ โอเค ใช่
ถ้าโค้งมากเกินไปเราจะหนีบตรงกลางไม่ขึ้น
ใช่ มันจะไม่ไม่ไม่เข้าไปในตัวที่ดัด
อันเนี้ย ก็แพงเนาะ
แห้ง
ไม่อยากซื้อใหม่เลยซื้อมาสามอันแล้วก็สักพักมันก็เยิน
นางเหวี่ยงแรงมากนางเหวี่ยงอะไรเมื่อกี้ดังโป๊ะเลย
ที่ดัดขนตามันแพง ใหม่ไงทำให้มันพังจะได้ตัดใจซื้อใหม่
โอ้เออเออโอเค
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วละเนาะ
ไม่มีแล้วล่ะ
แปรงก็ประมาณนี้แต่ไว้วันหลังให้นิชาเปิดกรุกรุนะใหญ่มาก อยาก
เฮ้ย
อยากเห็นต้องไปดู
ซิกมารุ่นเก่าไอตัวแปรงคาบุกิที่เขาไว้ทาหน้ามันหยาบมากเดี๋ยวไปไปทาตัว ทาแขนทาขา
แต่ไม่เป็นไรนางมีตัวเลือกบัตรเยอะมากเคยเห็นไหมสามสี่กระป๋องอยู่ในห้องอะค่ะ
เออ อืม
ปัดหมดไหม
เฮ้ยยังน้อย
นั่นเล็กน้อย
จริงจริงจริงเธอไปดูของฟิโอสิฟิโอนาริต้า
เมาคน
ฉันเคยเห็นเยอะมากแล้วฉันก็อิจฉามากอยากได้
ไรน้อยสุดใช้นิ้ว
แต่จริงๆใช้นิ้วดีนะ
เป็นคนแต่งหน้าอนาถา
จริงๆใช้นิ้วดีมากเพราะว่าเพราะว่ามันคือเหมือนมัน control ได้ง่ายอะ
เออใช้เหมือนใช้ชินจากการเริ่มหัดแบบแต่งหน้าด้วยยาจกอะไม่มีอุปกรณ์
ใช่ไหม
ก็ใช้นิ้วใช้อะไรเท่าที่มีอะ
เออมัน
แต่มันก็ดีไงเวลาเราแบบ
มันกะปริมาณสีอะไรเงี้ยได้เยอะ
ออกไปข้างนอกหรืออะไรมันไม่มีอุปกรณ์อะถ้าเราใช้มือเราเกลี่ยได้ทำอะไรเป็นได้อะมันก็ง่ายขึ้น
อืม
อืมโอเคค่ะสำหรับการอธิบายเรื่อง brush แม้จะ ส่วนเซเฮฮาสาระไม่มีไปบ้าง ก็หวังจะได้ไอเดียมันเนาะ เพราะจริงๆหลักการก็ง่ายๆอ่ะ ถ้าขนบัตรนิ่มไป
อืม
นุ่มสบายหน้าจริง แต่มันอาจจะจิกสีไม่ค่อยติด
จิกสีไม่ได้อืม
อ่าทรายสำหรับทรายจะเลือกแปรงขนนุ่มสำหรับอะไรที่ใช้กับผิวหน้าเออ
ผิวหน้า
มีมีให้เล่นอีกอย่าง
ฮะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึง <laughs> มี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 แปรงดีๆกับเขาเหมือนกัน
เฮ้ย นี่เธอเธอเริ่มด้วยอะไรนะคาเนโบหรืออะไรนะเมื่อกี้
เออ ฉันมีแปรงฉันมีแปรงดีๆของฉันนะ
คอปเปอร์มาร์กหรืออะไร
แต่ฉันไม่ได้ไม่ค่อยเอามาใช้อะ <laughs> ที่สุด
ตัวนี้ดีมาก
แต่ว่าของทรายอะเหมือนตัวนี้ซักแล้วขนมันแอบร่วงก็เลย
อ๋อเหรอ
ไม่รู้ว่าเป็นที่เราผิดที่ซักช่วงใช้ตอนแรกซักไม่ดีหรือยังไง
อ่าฮะ
แต่นิ่มจริงๆลูนาโซค่ะสองพันห้า
นิ่มจริงนิ่มจริงลูนาโซ
เป็นอันที่ยอมจ่ายเงินซื้อ เป็นแปรงปัดแป้งที่แนะนำว่า
ใช่
ซื้อเถอะ
ใช
ใช้ดีจริงๆ
่
คือแปรงปัดแป้งเราไม่ต้องการให้มันขูดผิวหน้าตัวนี้ก็จะช่วย
อืม
save ผิวหน้าเรา แต่ว่าเวลาทำความสะอาดต้องทำความสะอาดดีนิดนึง เพราะว่ามันเป็นขนสัตว์ อืม สังเกตขนสัตว์มันจะต้องมีกลิ่นขนสัตว์อ่ะ
ใช่มันจะมีกลิ่นสัตว์
อืม แต่ใช้เฉยๆนะ แต่ก็ซื้อมาก็ ก็ใช้แต่ว่าเวลาซักต้องระวังไง ก็เลยไม่ค่อยเอามาใช้เพราะขี้เกียจซักบ่อย
อุ้ยใช้ดีใช้ดีจริง
ไปเวิร์กช็อปทุกคนจะกรี๊ดแต่อันนี้ก็ลงทุนซื้อเอง
ๆอืม
นะ
อืม
แล้วก็อันนี้อีกอันนึงเป็นตระกูลโคตรนิ่มเหมือนกัน
อืม
ก็คือ อาร์ เอ็ม เค
โอเคอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
คู่แข่งประมาณเดียวกันราคาประมาณสูสีกันค่ะ แพงกว่ากันไม่กี่ร้อยอะ
อืม อืม
ร้อยสองร้อยอะไรเงี้ย ความนุ่มอะใกล้เคียงมากให้นิชาลองเทียบเล่น อืม แต่อันนี้เป็นแปรงแป้ง อันนี้แปรง brush
อืมอืม
อืม
นุ่มใกล้กัน
ซึ่ง แปรง blush อะมันนิ่มมาก กลายเป็นว่า <laughs> มันจิกสีอะไรได้ไม่ขึ้นเลย
ใช่ใช่ถ้าแปรงแปรงที่แบบต้องการที่จะให้มันแบบเหมือนแบบออก
มันมา
pigment สีชัดๆอะอย่าเลือกนิ่มมาก
ใช่ แล้วทรายเป็นคนไม่ค่อยปัดแก้มสีเข้ม
อืม
แต่ก็เลยจะใช้ blush on ที่เนื้อแข็งหน่อย แล้วเนื้อที่สีไม่เข้มมาก
อืมอืม
พอใช้คู่กับอันนี้เท่านั้นแหละไม่ติดเลย
ไม่ติดเลย
นี่นี่นันทวันปัดแก้มแล้วนะ
<laughs> นิชาก็ปัดแก้มแล้วนะเห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมของนี้ยังเห็นเป็นสีใช้ปัดแทบไม่เอาไม่เอาให้เห็นสีอะ
อืม อืม
ก็เลยมีแต่ blush on ที่เนื้อมันไม่เอา pigment แน่นมาก พอใช้อันนี้ปัดก็จบข่าว อันนี้ใช้ดีกับอะไรรู้ปะ blush นา
อืมนา pigment แน่นมาก
blush นา pigment แน่นมาก ถ้าใครจิกเนื้อไม่ดี ปื้ดเลยจ้ะปื้ด โอ้โห ร้อนใน
ทากับ Exhibit A สิจ๊ะ
อืม อันเนี้ยเหมาะมากกับืการใช้กับ
อ ม
blush บอกเลยเหมาะกับ blush นาซื้อมาใช้แล้วคู่กันนะ
เธอมี Exhibit A หรือเปล่า
ไม่มี
จริงเหรองั้นฉันขอแปรงแล้วกันนะฉันมี
อ้าง ไม่เอา อันนี้เลยเป็นพันเลยนะ นี่คือแปรงที่แพงสุดในชีวิตนะ
อะไร
สองอันนี่โอ้โห
อืม
เธอคิดดูดิ คนไม่ซื้อแปรงอะแต่ซื้อแปรงราคาแบบนี้
อัน จริง
ฉันก็โรคจิต
แพงกว่าอันที่นี้มีอ่ะเอาเถอะ
ฉันก็ฉันก็โรคจิตของฉันบ้างอะรู้เลยอะว่าสองอันนี้ซื้อซิกมาได้ทั้งอันทั้งเซตอะ
แถวบ้านเรียกว่าอะไรวะอ่อนละมุนละมิ
มันอ่อนจริงๆ
ภาษาโคราชอ่อนละมุนละมิละมุนละไม
ต้องละมีเลยไหม
จริงจริงมันนิ่มมากจริง
มันนิ่มมันนิ่มโอเวอร์ให้ไปลองอีกยี่ห้อที่นิ่มโอเวอร์กว่านี้คือซุกุ
สุกุ
แต่ราคานะอันนี้อัน
เคยไปลองมาแล้ว
อันนี้ สองพันห้าร้อย ซุกุหมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทจ้ะทำมาจากขนกระรอกสีน้ำเงินฉันไปถามมาแล้ว
อันนี้จำไม่ได้กระรอกอะไรสักอย่างเหมือนกันแต่คือถ้าเอาจริงๆนะ
สีเขียวหรือเปล่ากระรอกสีเขียว
อันนี้กระรอกสี รุ้ง
I I will survive hey hey
รู้จักกัน ไปเรื่อยแต่คือของสุกุพุ่มมันจะใหญ่กว่านี้นิดนึง
ไม่ใช่ละ อืมใช่
อืมแต่ถ้าถามแล้วนะลดลงมาอีกตั้งสี่เท่าอ่ะ
อืม
เนาะ
คือมันไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้นถ้าถ้าคุณมีเออถ้ามีคุณมีมีแบบว่างบจำกัดอะไรเงี้ยใช้ขนาดนี้ก็ได้โอเค
เราไม่ใช่ professional ขนาดนั้นอะ เพราะจริงๆนะแตะกับหน้าถ้าเราไม่ได้เป็นโปร โปรขนาดนั้นแล้วมันไม่รู้สึก
อืมอืม ไม่แล้วแปรงแบบแพงขนาดนั้นนะเวลาคุณซักทีคุณก็ต้องระวัง
ใช่ขนาดทรายเนี่ยก็ซักขี้เกียจซักเลยไม่เอาออกมาใช้
ใช่ไหม คือไม่ได้หมายไม่ได้ถึงไม่ได้หมายถึงว่าแบบมันไม่ไม่ดีนะคือแบบถ้าคุณมีงบซื้อก็โอเคแต่ถ้าสมมติว่ามีงบจำกัดหรืออะไรเงี้ยเราสามารถซื้อขนาดแบบระดับนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
คือ ถูก แค่อันนี้ก็ไม่แค่
เออก็ไม่แค่หรอกแต่ว่ามันก็แบบคือมันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าไปลงทุนมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าคุณแบบมีงบจำงบจำกัดอะไรเงี้ยเนาะอืม
สำหรับฉันว่าแพงมากแล้วนะ อืมจริงๆซื้ออะไรให้ดูตามฐานะประมาณตนอะ ซื้อจ่ายแพงแต่ว่า แต่ว่าเดือดร้อนอะ
อืม
มันไม่มีประโยชน์อะ
แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่ใช่คนที่แบบอินกับการแต่งหน้ามากอะไรเงี้ยคุณไม่จำเป็นต้องไปลงทุนขนาดนั้น
หลายครั้งรู้สึกเสียดายกับหลายคนที่ซื้อของมาเราไม่ใช้
ใช่ใช่
เนาะเอามาให้เราแล้วกัน
คือถ้าถ้าเราอย่างเราซื้ออ่ะ <laughs> เออใช่ถ้าเราซื้ออะคือเราใช้แล้วมันก็คือคุ้มถึงแม้ราคาจะแบบ
คือเนี่ย อยากใช้ตัดสินใจแล้วว่าแบบเออมันสูงอะ
เป็นเป็นหมื่นอย่างอย่างสุคู่อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าราคาเป็นหมื่นก็จริงแต่ว่าถ้าคุณใช้มันก็คือคุ้มถูกไหม
โอ้ไม่ซื้อ ถูกใครบอกเลยนะซื้อมาแล้วใช้ถือว่าคุ้ม
เออ ถือว่าคุ้ม
เหมือนอาหารอร่อยอะ จ่ายแพงถือว่าคุ้ม
ใช่
อาหารไม่อร่อยจ่ายถูกก็ไม่คุ้ม
ใช่ไหม
ทุกอย่างซื้อมาแล้วใช้จบ
ใจถูกแล้วกินแล้วแบบรู้สึกแบบโอ้โหเสียกระเพาะ
อ่ะเราที่สำคัญนะแบรเออแปรงนะ ซัก ซัก สิว
ว้า
ไม่เลยตัวนี้เลยปัดเข้าไปทุกวันปัดมาแล้วแปดปีไม่เคยล้างไม่เคยซักไม่ได้นะทรายจะซักแป้งทรายซักบ่อยมากเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่ค่อยใช้อันเนี้ยเพราะเป็นคนซักแป้งบ่อยมากแล้วขนสัตว์มันไม่ได้มันไม่ควรที่จะเอามาล้างบ่อยขนาดนั้นอืมนะ
ว ใช่ อืม อืม ไม่เหมาะกับการซักบ่อยอืม ของนี้จะมีไอเนี่ยไอน้ำยา ถ้าสมมติว่าแบบว่าเร่งด่วนจริงๆนะแบบไม่มีเวลาจะซักแปรงอะไรนี่จะมีน้ำยาที่มันเป็นใช้ใช้แบบ
เออ ของอะไรนี่
ของไอ้นี่ไงของอะไรนะแม็กอ๋อหรือของอะไร
อ๋อเอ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 อ
เออมันจะสามารถใช้แบบตอนแห้งก็ได้อะคือเหมือนกับว่าถ้าสมมืติว่าเราคือมันเป็นคล้ายๆเหมือนกลิ่นมันคล้ายๆเหมือนมีแอลกอฮอล์ด้วยอะเหมือนมันฆ่าเชื้ออะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละสามารถใช้ได้
อ ม อืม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  ของเขาใช้ตัวซักเลย
อืม
ตัวของ Etude ที่เป็นถุงอะดีมากหมดแล้วอะยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยไม่ยิ้มให้ดูแต่ตอนนี้ที่ใช้อยู่ของคลินิกวิ่งลุก
อืม
คุยเมาส์วันไปก่อนนะปิ้ง
นี่เห็นแล้วล่ะสีคล้ายๆกับของของที่นี่ใช้อยู่แต่ว่านี่ไม่แน่ใจมันเป็นมันเป็นแบบ
ใช่ ไม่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 
มันมีฟองเหรอหรือมันเป็นยังไง
มีนิดหน่อย
อือหือ
เอาไว้พ่นลง คือให้ทำให้แปรงเปียก แล้วก็พ่นตัวนี้ลงไปแล้วก็ล้างน้ำอืมพ่นบนบนแปรงหมาดๆแล้วก็ล้างน้ำออก
อื ม อืม อืม
ต้องล้างออกไม่ใช่ว่าพ่นพ่นแล้วก็ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นไง
อืมอืม
อ๋อ แล้วเผอิญว่าก่อนใช้ก็เอามานั่งอ่าน
อืม
เขาบอกว่าให้พ่นลงแปรงเปียกมาถูเบาๆแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะจ๊ะ
อืม
ไม่ใช่เอามาพ่นแล้วก็ใช้ต่อนะจ๊ะ เป็น Make Up Brush Cleanser ค่ะ คนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่แพงนะ
อืมอืม
นี่ใช้ล้างแปรงมาสองครั้งแล้วอะ
ขอดมหน่อย
ลองทั้งเซตเลยนะ สะอาด กลิ่นอ่อนๆ ล้างแล้วก็ให้ความพ่นหน้าเลย
ขอฉีดมือนิดนึงอยากรู้
กลิ่นอ่อนๆ ไม่มีแทบ
อืมอืมอืม
ล้างแล้วแปรงให้ความรู้สึกกลิ่นสะอาดอะ
อืมอืม
ฟองไม่เยอะนะ ใช้มาแล้วแต่ว่าเอออันนี้โอเค แต่ที่ love ที่สุดคือ Etude เป็นถุงถุง ถุงสีชมพู
มันไม่มีเป็นขวดเหรอเป็นแต่ถุงอย่างเดียวเหรอ
ไม่แพงด้วย มีเป็นขวดด้วยแต่ซื้อแต่เป็นถุงมันถูกกว่า
แล้วเขาจะรู้กับเราไหมเนี่ยว่าเป็นถุงถุงคืออันไหน
เฮ้ย สีชมพูมันเป็นเป็น brush cleanser อะเดินเข้าไปถามขอน้ำยาล้างแปรงมี
อืมอื มอืมอืม
โอเคค่ะ
อืม
ก็ได้รู้กันแล้วว่าเราใช้แปรงอะไรยังไงบ้าง
ยาวอีกแล้ว
ยาวตลอดก็ตั้งใจฟังหน่อยนะจ๊ะ
นะ เหรอ
บังคับ
โอเค
จบจบจบ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกไปกับเราหรือเปล่าไม่รู้ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย